ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ NextGear Auto Reviews วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู Toyota Yaris 2026 รถยนต์ที่มีประวัติความสำเร็จยาวนานในประเทศไทย และยังคงเป็นหนึ่งในรถซับคอมแพคที่ได้รับความไว้วางใจ และขายดีที่สุดในตลาด สำหรับรุ่นปี 2026 Toyota ได้ปรับโฉมใหม่ให้กับ Yaris ด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมขึ้น เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น และยังคงเน้นสิ่งที่ผู้ขับขี่ชาวไทยให้ความสำคัญที่สุด นั่นคือ ความประหยัด ความทนทาน และราคาที่คุ้มค่า ดีไซน์ภายนอกของ Yaris รุ่นใหม่ มาในโทนสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าลายรังผึ้งขนาดใหญ่ และไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากขึ้น ด้านข้างยังคงความกระทัดรัด และใช้งานง่าย เหมาะอย่างยิ่งกับการขับขี่ในเมืองที่จราจรหนาแน่น และที่จอดรถมีจำกัด ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED และสปอยเลอร์เล็กๆ เพิ่มความโฉบเฉี่ยว และทันสมัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีสีตัวถังให้เลือกหลายเฉดสี ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ภายในห้องโดยสาร โตโยต้ามุ่งเน้นความสะดวกสบายและความใช้งานจริง แผงคอนโซลออกแบบเรียบหรูทันสมัย มาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิตอลและจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ทำให้ผู้ขับสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวก รุ่นที่สูงขึ้นยังติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เบาะคุณภาพดี และวัสดุพรีเมียมที่ช่วยยกระดับความรู้สึกในห้องโดยสาร แม้จะเป็นรถคอมแพคแต่ Yaris 2026 ก็ให้พื้นที่นั่งด้านหลังที่โปร่งสบาย และพื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างพอสำหรับการเดินทางในวันหยุด หรือการใช้งานประจำวัน ขุมพลังที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยยังคงเน้นความประหยัด รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 4 สูบ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน และต้นทุนการดูแลต่ำ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ขับได้ราบรื่นในสภาพการจราจรติดขัด ไฮไลท์สำคัญคือรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมประมาณ 135 แรงม้า และทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดไทย เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ขับในกรุงเทพ ซึ่งต้องเจอกับรถติดทุกวัน ด้านสมรรถนะการขับขี่ Yaris 2026 ยังคงคล่องตัวและขับง่าย เหมาะกับถนนในเมืองที่แออัดและซอยแคบๆ ระบบช่วงล่างปรับจูนให้ซับแรงกระแทกได้ดี เหมาะกับสภาพถนนที่หลากหลายนอกตัวเมือง ส่วนรุ่นไฮบริดก็ให้การเร่งที่นุ่มนวลและเงียบ ทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันผ่อนคลายยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัย โตโยต้าใส่ Toyota Safety Sense มาให้เป็นมาตรฐาน ครบทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบจดจำป้ายจราจร รุ่นสูงสุดยังเพิ่มระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา และเตือนรถตัดขณะเวลาออกจากที่จอดรถ เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ ทั้งในเมืองและบนทางหลวง สำหรับการทำตลาด ยาริส 2026 ผลิตในประเทศไทย ทำให้หาซื้อได้ง่ายและมีราคาที่แข่งขันได้ พร้อมเครือข่ายศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศที่ช่วยดูแลเรื่องการบำรุงรักษาและอะไหล่ ด้วยราคาเริ่มต้นที่เข้าถึงง่าย ต้นทุนการใช้งานต่ำ และมูลค่าขายต่อสูง ยาริสจึงยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ใช้รถชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อรถครั้งแรก คนที่ใช้ขับในเมือง หรือครอบครัวขนาดเล็ก ยาริส 2026 แสดงให้เห็นชัดเจนว่าทำไมรุ่นนี้ถึงครองใจผู้ใช้รถชาวไทยมานาน เพราะผสมผสานดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำสมัย ความประหยัดและความทนทานในแพ็กเกจเดียว ขอบคุณที่รับชม NextGear Auto Reviews อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก